นี่เลยคุณพี่สวยมากนะคะ วงนี้นะแม่ค้าเนี่ยนะคะที่หยิบมานะ วงนี้อยู่ในตะกร้าพารา450นะคะ อะไรเนี่ย
ไหน
ตะกร้าพารา450นะคะ ตะกร้าที่4
เลข8
หมายเลขการกดสั่งซื้อนะคะ หมายเลขที่8นะ อยู่ในตะกร้าที่4 หมายเลขที่8นะคะสำหรับวงนี้นะ สีสวยมากนะคะ เป็นขาวอมม่วงเนาะ ใช่ค่ะพี่สวยมากเลยค่ะ เนาะ คุณพี่เดนะคะ พี่ดาเนาะ วงนี้สวยมากเลยพี่ดานะคะ
ดีเดย์จ้า
วงนี้สวยมาก สีเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวอมม่วงนะ เป็นแกะสลักลายเถาวัลย์เกี่ยวซับนะคะ มี56ไหม เดี๋ยวแม่ค้าลองหาให้ชมเนาะสำหรับไซส์56นะคะ
แกะเหรอ มีอยู่วงนึงนะที่จำความได้
ที่จำความได้วะ
<laughs> เหมือนใช้ศัพท์คืออะไรก่อน
56เนาะคุณพี่เนาะ เดี๋ยวแม่ค้าหา